ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก และกราบสวัสดีสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันดร.รินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ค่ะ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ สำหรับประเด็นในการแถลงวันนี้เป็นประเด็นในความกังวลและห่วงใยที่มีต่อ สถานการณ์ ความเสื่อมโทรมในหลายมิติของประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการพนันที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ และปัญหายาเสพติดค่ะ จนมีคำกล่าวว่าวันนี้ค่ะ การพนันเกลื่อนกลาด ยาเสพติดเกลื่อนเมืองค่ะ จนกลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน จนลุกลามกลายเป็นปัญหาระดับประเทศที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการแก้ไขค่ะ ข่าวการจับกุมทลายย่านเจริญราษฎร์บุกพบยาเสพติดจำนวนมากของกลุ่มทุนชาวจีน นอกจากนี้ยังมีข่าวการบุกจับบุกจับนักนักพนันในย่านรัชดา บ่อนการพนันหลายแห่งนะคะ ได้ถูกเปิดโปงขึ้นมาค่ะ จนมีการแถลงการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ว่า มีบ่อนการพนันที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คดีค่ะ และอีกหลายบ่อนที่ถูกเปิดโปงจนประชาชนเกิดคำถาม